สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับเอฟซี
เอาเบิ่งตาเลียวต้องเลี้ยวตาตามนั่น
ครับ คุณนะ
เออ
ลูกชายเพิ่นโทรมาหา ไอ้แพ้ครับไอ้แพ้โทรมาหาพอ
มึงสิกินน้ำบักแหลม มึงสิกินน้ำบักแหลมติ
เอาเลขบัญชีให้เราเนี่ยเราจะโอนเงินให้เจ้านี่ ไอ้แพ้เราจะโอนเงินให้เจ้าไหม
แค่ว่าพ่อมีตังค์ใส่บ่พะนะ
โอ้ย
เออ เมื่อคืนเราไปหลับงานมาเลยเราหมานเราจะโอนตั้งให้เจ้าเร็วๆบอกหมายเลขบัญชีไปที่ละบัดนี้
เออ ไปเบิกที่ธนาคาร
บอกเลขบัญชี
ฮะ
เงินเงิน
เงินพื้น
สมยศได้โทรหาบ่ผู้ถามน้องสมยศ
บักยศถามหาอยู่บักยศน่ะ บักยศถามหาอยู่นี่แหละ โอ้ย
อืมยศใจจ่า
มึงเจ๊จ้า
ถามเบิ่งลูกชายมีตังค์บ่นั่น สิโอนตังค์ให้ว่าซั่น
มือดอก
เด้อ ปากเบี้ยวอยู่วงหนึงนี่แหม
มือไปอยากดอก
ปากเพิ่นเบี้ยวอยู่วงหนึงนี่
อืมโฮมสเตย์แล้วแล้ว โฮมสเตย์สิ
ให้พ่อไปนอนในเด้อเถอะ
ฮะ
โฮมสเตย์แล้วแล้วให้พ่อไปนอนแน่ว่าซั่น
ห้องสเตย์ใส่
อยู่สวนหมุนตัว
ผู้พามานว่าซั่น พ่อเราพ่อเราจะไปแลดเตียอยู่
อ่า
จะเลียแตกให้ดิ
<laughs>
มึงจะดิ้นมึงจะดิ้นกูจะเลียแตกให้
ที่บ้านเซิ่งกัน เดี๋ยวมาเลยเนี่ยป๋า มาเลยเนี่ยลองไปชิมมึงรู้ได้ว่า
โอ้แต่งเพลงไหมเป็นแต่ ดังกับตัวนี่
ฮะ มึงเนี่ย ถามเราเบิ่งให้แน่แล้วแจกค่าตัวพ่อห้าพันบ่
มือ
สิไปเลยเด้
ปือ
สิไปเลย
ปือ
พอห้าพันเนี่ยไว้
ปือ
สิไปเลย สิพาในก่อนน้อยไป
ปือ ปือ
โอ้ยหน้าบูดเลยเว้ย
หน้าบูด หน้าส่งทีเลย
เห็นเงินหน้าดำเนี่ยเห็นคำหน้าเศร้า
เอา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 เพิ่นเพิ่นสินั่นเหรอตัวนี้แม่
เสกเศร้าเสกเศร้า
เอาซ้ำนี่ก่อนเช็คเช้ากัน
ขอถามหน่อยครับอาจารย์เนาขอถามหน่อย ไอ้แต่งเพลง ให้ใครอีกแล้วเนี่ย
แต่งไว้ให้ได้ขาย
เจ้ ซื้อเพลงมาอย่างนี่
ฮะ ฮะ
ซื้อเพลงมาอย่าง
คนนั้นหนูไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม
เว้ย
เขียนไว้แล้วมันบ่ บ่ปานใด
อันนี้ อันนี้ต้นฉบับ เกิดมึงด้วย
อันนี้เขียนเขียน เขียนข้างเว้น
เกิดมึงด้วย
เพิ่งรู้จักกัน ไม่ทันจะถึงครึ่ง เดือน ต้องมาทำเป็นแชเชียน เหมือนนักเรียนขอเงินพ่อแม่ ไม่ว่ากันมันเธอกับฉันในดวงใด นี่นะมันบ่
เด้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 
มันบ่สะสวย
ทำนองหนุ่มใบทองอีกแล้วเนี่ย
บ่แม่นบ่แม่น
เอ้า
มันไม่ต้องมันต้องย่ำตัว
ทำนอง สิแต่งเอิ้นแขกตัว นึกว่าจังไดกันนะ โอ้กลุ่มขมับแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่งรู้จักกันจะถึงครึ่งเดือน
สนับสนุนเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อเพลงครับ บทประพันธ์ของ แหลมทองบันเทิงศิลป์ อิหยังก่อนนี่ แหลมทองรื่นเริงวะบันเทิงศิลป์ครับ ฝากผลงานป้ายปากกาเพิ่นไว้เป็นมรดกของโลกนะครับ
เพิ่งรู้จัก
เบิ่งผู้แต่งคำเครียดแล้ว
กันถึงครึ่งเดือน
คำเครียดคำเครียด โอ้ย สอสอได้ครับ สอสอได้ครับสอสอ เอ้า ไปเบิ่งทางพุ่นถ้าพุ่นก็เห็นหยังกันทางพุ่น เอ้ย เอ้ย
มามา บังอยู่ไหนบัง
อิหยังอะ ฮะ
ไง
เอ้ย
เสียวเสียวโต๊ะบ่เสียวลงมา
เอาลงมาโลด
ลงมาโลด
เอาลงมาโลดเขาจะเอาของมาคุณเอามาวางเลย
พอมาได้เลย
มันเขาทางนี้
จอดได้แค่นี้
ครับ
เอามาวางเลยครับ
มาต่อยก่อนดิ
ไปไป
อืม เจ้าของก็น่าสิฮู้อยู่นะ
โอ้
โอ้ย โอ้ยเนาะ
ว่าเติมต้นเหม็นเลย
อีหยังวะ
มันจับไว้มันความไหลมาตรงไว้
โอ้ยเนาะ
เงินที่เราเว้ย
เบิดยะ
โอ้ย
ตอนแหมเสียได้ตอนเด้
ถึงสมองเลยวะ
กวาดลงถ้วยคือเก่านั่นนะ
ประฟานเลยวะโอ้
โอ้ยเนาะ
แต่คำที่บอก
ถ้าบ่เปิดออกมันสิออกบ่พอเอ้ยก็เลยเปิดออกให้ตัว
มันต้องเบิ่งพิจารณาหาหอมก่อน
หอมหยังปกติในนี่มันบ่มีหอมเลยล่ะ
หาก่อน มันต้องสีด่าไหนวะปิดคลิปเลยจังสิได้ด่าดีๆนะ
อ๋อกล้าเอาได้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 ก็ได้โลด ได้โลดเอา
ไอ้มอดด่าด้วย
มา
ต้องให้จอนนี่มันด่า
เข้าใจแล้วว่าโอ้
ไอ้หน้าหนัง
ผู้หนึ่งกำลังสิโยไปผู้ใดว่ากำลังว่าจะเฝ้าจะได้บุญเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามือ
ได้
ปกติเปิดปกติก็บ่มีหยัง
มือบอลต้องพิจารณาก่อนเรา
เปิดปกติก็บ่มีหยังพิงเลยล่ะ
โอ้ยไม่
ดังกันนะ
เรียกว่าไม่รู้กาลเทศะ
โอ้เนาะ เกิดเหตุแล้วครับเกิดเรื่องแล้ว
รับผิดชอบได้บ่
เออ จักหยังแล้วเอากวาดตอนลงใส่ถ้วยนี่
บ่บ่บ่ ไอ้สกมกมานั่นผู้ให้มันยังสิมาสกมกอีก
โอ้ยเนาะ
เอา
เอาไอ้หยังละบัดนี้โอ้
เดี๋ยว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 คอยจะเอาอะไรมาดัง
เอาเงินมาร้อยหนึ่ง ไปไปยังไปเซเว่นไปกันนะ
เดี๋ยวยังไปรถจะเข้า
รถอยู่แส
เอาอะไรมาใส่เอา
ซื้อมาทำเด้อกันนะ ฮะ
พ่ออำนาจที่เลย
คุณ
แล้วก็ไปไว้เนี่ยป้า โอ้ย
ถ้ากีบตะเกียบก็ว่าเป็นนั่นสิมาเรียกตีหน่อย
นาจังโดเรมอนนี่สิกินตีหน่อย
เงาะเงาะ ไปเซเว่นนั่นเด้อ
โอเคโอเค ว่าว่า ความน่า
เอาพี่น้องครับมาให้กำลังใจครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคืนนี้ครับหลังเวทีหน้าเวทีครับพี่น้องครับ กับสนาม ตะวันนาบางกะปิ ข้างเดอะมอลล์บางกะปิครับ สิแนะนำพี่น้องเด้อบ่ต้องเอารถมา มารถ โดยสารหรือว่ามารถแท็กซี่ดีกว่าครับ เพราะว่าบ่มีหม่องจอดครับถ้าจอดจอดในเดอะมอลล์ก็สิย่านพี่น้องเสียค่าจอดรถ
เอามันประเด็นมาแนวใดก็เลย
หลาย นะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับหลังเวทีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ